The Muhammad Journey Podcast ชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์อิสลามกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฮิจเราะห์การเดินทางสู่เมืองมะดีนะฮ์เอ่อก็คือการอพยพครั้งสำคัญของท่านนบีมูฮัมหมัด แล้วก็สหายสนิท ท่านอะบูบักรจากมะกะฮ์ไปมะดีนะฮ์นะครับ ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็จะไล่ไปตั้งแต่เอ่อการวางแผนเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าลับมากๆ แล้วก็ไปถึงช่วงที่ต้องต้องหนีการตามล่าของชาวกุเรชที่อันตรายมากๆนะครับ แล้วก็การเดินทางที่โอ้โห ท้าทายสุดๆ สู่เมืองยัสริบ หรือที่เราเรียกว่ามะดีนะฮ์ในปัจจุบัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มตรงแผนการก่อนเลยทำไมทำไมต้องลับขนาดนั้นครับ มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังครับ
คือต้องเข้าใจบรรยากาศในมะกะฮ์ตอนนั้นก่อนนะคะ
ครับ
มันมันตึงเครียดมากค่ะ การเผยแผ่ศาสนาของท่านนบีเนี่ยเอ่อมันไปท้าทายความเชื่อเดิมๆ แล้วก็อำนาจของชาวกุเรชซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่นั่น
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ก็เลยทำให้ท่านนบีกับผู้ติดตามเนี่ย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน แล้วก็เสี่ยงอันตรายตลอดเวลา การตัดสินใจจะอพยพเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่การย้ายบ้านธรรมดา แต่มันคือการหนีภัยคุกคามเลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นการวางแผนแบบลับๆเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆ เพื่อไม่ให้โดนขัดขวางหรือเอ่อทำร้ายนะคะ
เข้าใจเลยครับว่าสถานการณ์มันมันบีบคั้นจริง ๆ นะครับพอแผนพร้อมแล้วก็ถึงขั้นตอนการลงมือการหลบหนี ซึ่งก็น่าจะระทึกไม่แพ้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ คือการต้องไปซ่อนตัวในถ้ำถ้ำซารใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะถ้ำซาวนี่กลายเป็นเหมือนจุดสำคัญมากๆของการเดินทางช่วงแรกเลยนะคะ เป็นที่หลบภัยชั่วคราว เพราะว่าตอนนั้นคือมีการตามล่าแบบ เอ่อใกล้เข้ามามากๆแล้ว
โห
ค่ะ เหตุการณ์ที่ถ้ำนี่มันสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งความยากลำบากความเสี่ยง แล้วก็ความไว้วางใจกันมากๆ ระหว่างท่านนบีกับท่านอะบูบักรฺ แล้วก็ยังมีความช่วยเหลือจากคนอื่นๆด้วยนะคะ ที่คอยส่งอาหารส่งข่าวสารให้
ครับผม
มันเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความเชื่อมั่น ความอดทน แล้วก็การวางแผนที่แบบว่าต้องรอดจริงๆค่ะ
ฟังดูแล้วไม่ง่ายเลยนะครับ กว่าจะผ่านช่วงนั้นมาได้ ทีนี้พอออกจากถ้ำมาได้แล้ว ก็เป็นการเดินทางที่ยาวเลย ทีนี้สู่จุดหมายคือยัสริบ ในข้อมูลที่เราดูเนี่ยเขาใช้คำว่าการเดินทางแห่งความหวัง ผมว่าคำนี้น่าสนใจมากครับ มันมีความหมายยังไงในภาพรวมครับ
อ๋อค่ะ คำนี้สำคัญมากค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ๆนะคะ การฮิจเราะห์ครั้งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การหนีภัยนะคะ มันคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยค่ะ เป็นการเริ่มต้นเอ่อศักราชใหม่ของชุมชนมุสลิมเลยก็ว่าได้
ครับ
การเดินทางไปยัสลิบเนี่ยถึงจะลำบากมากๆนะคะ แต่ว่ามันเต็มไปด้วยความหวัง
ความหวัง
ค่ะ ความหวังที่จะไปสร้างสังคมมุสลิมที่ที่เข้มแข็ง ที่มีอิสระในการปฏิบัติศาสนา แล้วก็ปลอดภัยจากศัตรู
อืม ครับ
เมืองยัสลิบหรือมาดีนะห์ในเวลาต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ เป็นฐานที่มั่นสำคัญมากๆ ในการเผยแผ่อิสลามต่อไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นการเดินทางครั้งนี้ก็เลยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่มาจากความศรัทธาที่แรงกล้าแล้วก็ความมุ่งมั่นจริง ๆ ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปก็คือว่าการฮิจเราะห์ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวที่ โอ้โห ครบเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่การวางแผนที่ต้องเอ่อรอบคอบ ลับสุดยอด ความกล้าหาญมาก ๆ ที่ต้องเผชิญหน้ากับอันตราย
ค่ะ
การเอาตัวรอดในภาวะคับขันตอนที่อยู่ในถ้ำเซารฺ แล้วก็หัวใจสำคัญคือการเดินทางไกลที่ที่ขับเคลื่อนด้วยความหวังล้วนๆเลยนะครับ เพื่อสร้างรากฐานใหม่ให้อิสลาม
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าคิดต่อนะคะว่า ในเวลาที่เราต้องเจอกับความยากลำบากมากๆ หรือว่าการต่อต้านหรือแม้กระทั่งภัยที่มันมันอันตรายถึงชีวิตเนี่ย
ครับ
อะไรคือพลัง อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนเรายังยังคงยึดมั่นในความหวังเอาไว้ได้ แล้วก็สามารถก้าวต่อไปเพื่อเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้
อืม
ก็เป็นคำถามที่เอ่อชวนให้เรากลับไปคิดต่อได้ดีเหมือนกันค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ